สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับ koi to you นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะว่าทาง koi to you เนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญสร้างบ่อปลาคาร์ฟนะครับ พี่ๆหลายๆท่านเนี่ยชมผลงานเราผ่านทาง YouTube และช่องทางอื่นๆเนี่ยเห็นผลงานเรามากมายนะครับการสร้างบ่อปลาคาร์ฟบ่อหนึ่งเนี่ยนะครับต้องบอกไว้ว่าเราต้องมีการออกแบบการจัดวางที่ดีอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดทั้งความสวยงามการใช้งานที่ถูกต้องการใช้งานที่สะดวกสบายถูกต้องไหมครับอันนี้คือสิ่งสำคัญของการทำบ่อปลาคาร์ฟเพราะว่าปัญหาหลักๆเนี่ยที่เราเจอคือเราต้องการที่จะทำความสะอาดให้ง่ายสะดวกสบายไม่เป็นภาระกับบ่อปลาของเรานะครับ
Okay.
ก็คือเลี้ยงยังไงก็ได้ให้มีความสุขและสะดวกสบายนั่นเองนะครับคอนเซปต์ของ koi to you ทีนี้นะครับต้องบอกไว้ว่าพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ในโครงการหมู่บ้านหรือสร้างบ้านเองก็ตามเนี่ยการสร้างบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นที่นิยมนะครับบางท่านนะก็ติดต่อทางเราเข้ามานะเพื่อให้สร้างบ่อปลานะครับบางท่านเนี่ยก็มีผู้รับเหมาหลักอยู่แล้วในที่กำลังการสร้างบ้านอยู่อยากจะหาคนออกแบบระบบที่ดีอยากจะหาคนวางระบบที่ดีนะครับซึ่งการออกแบบนะครับทาง koi to you เนี่ยก็มีบริการด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ การออกแบบของเรานะครับมีความเป็นมาตรฐานความเป็นมืออาชีพที่ทำให้ช่างเนี่ยไม่ว่าช่างไหนๆเนี่ยก็ดูและเข้าใจง่ายๆดีกว่านะครับเพราะว่าเราทำเป็นสามมิติขึ้นมาเลยอ่าเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นการออกแบบที่เราทำขึ้นมาจริงนะครับแล้วก็สร้างเสร็จได้จริงเห็นไหมครับออกแบบขึ้นมาเนี่ยเห็นทุกสัดส่วนชัดเจนไปหมดเลยนะครับพอนี้เห็นสัดส่วนชัดเจนหมดช่างเนี่ยจะเข้าใจทันทีนะครับพอเข้าใจเสร็จปุ๊บการทำเนี่ย ก็สามารถดำเนินการได้ซึ่งการออกแบบกับเราเนี่ยเราจะมีกระบวนการอย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลยคือการสร้างรายกลุ่มขึ้นมา พอสร้างรายกลุ่มปุ๊บเนี่ยพี่ๆทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะดึงช่างดึงผู้รับเหมาทุกคนเข้ามาในกลุ่มได้หลังจากนั้นนะครับเราจะมีวิดีโออธิบายเป็นคลิปนะครับว่าอ่าโอเค step นะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยคุณควรที่จะสร้างบ่อปลาคาร์ฟอย่างไรเริ่มต้องเริ่มนะครับสมมุตินะครับ เริ่มจากการขุดบ่อก่อนเลยการขุดบ่อเราจะต้องคำนวณไซส์กว้างยาวขนาดเท่าไหร่นะครับเราก็จะมีการแนะนำให้แต่ละบ่อแต่ละบ่อนะครับซึ่งการขุดบ่อนะครับถือว่าเป็นขั้นตอนแรกในการสร้างบ่อปลาคาร์ฟดังนั้นการขุดเนี่ยจะต้องมีระยะที่ ชัดเจนและมีความลึกที่ถูกต้องนะครับทาง koi to you เนี่ยก็จะเป็นผู้แนะนำให้เองว่าสมมุติว่าพี่ต้องการบ่อปลาเนี่ย finish เสร็จลึกเมตรห้าสิบโดยทั่วๆไปนะครับหลายๆท่านเนี่ยยังไม่รู้นะว่าบ่อลึกเมตรห้าสิบฉันก็ขุดลึกเมตรห้าสิบสิแต่สิ่งที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะว่าเราจะต้องมีการเทโครงสร้างเทพื้นเทผนังอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องมีการบวก gap เผื่อไว้ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือส่วนสำคัญทาง koi to you เนี่ยก็จะแนะนำเป็น step step ไปนะครับ step ถัดมาก็คือการเทผนังปลูกเหล็ก ก่ออิฐฉาบปูนหรือทำ slope ก็ตามเนี่ยเราจะมีการแนะนำทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนเนี่ยเหมือนแนะนำนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงเสร็จสิ้นกระบวนการเลยนะครับ
Okay.
ทำให้ท่านเนี่ยมั่นใจกันได้เลยนะครับ ว่าออกแบบกับเราเสร็จแน่นอนแล้วก็ได้ผลงานเหมือนต้นฉบับจาก koi to you เป๊ะเลยนะครับ ทีนี้นะพอออกแบบเสร็จปุ๊บพี่ๆสร้างเสร็จเนี่ย ขั้นตอนการติดตั้งระบบกรองการอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เราเนี่ยจะมีทีมงานไปติดตั้งให้ หรือทางพี่เนี่ยจัดหาวัสดุกรองจากทางเรานะครับ เราก็จะแนะนำขบวนการการติดว่า ชุดนี้ใส่ยังไงยังไงยังไงนะครับ เพราะว่าเราทำช่องกรองรอรับไว้แล้วให้มัน match กับทางเรา ดังนั้นนะครับต้องบอกไว้ว่าพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆอะไรต่างๆเนี่ยอยากได้มาตรฐานเหมือน koi to you ที่เราสร้างบ่อสวยๆสวยๆแบบนี้เนี่ยออกแบบกับทางเราได้เลยนะครับ เราตอบโจทย์ด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรีวิวนะครับ ที่เราออกแบบจริงสร้างเสร็จจริงนะครับ จะมีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ แบบโมเดิร์นอ่าแบบนี้เนี่ยเป็นที่นิยมของสมัยนี้เลยครับ มันดูเรียบหรูดูดี บ่อนี้เนี่ยก็เป็นบ่อที่เราออกแบบไว้นะครับ เป็นรูปทรงบ่อทรงโมเดิร์นมีม่านน้ำตกสวยๆนะครับ ไหลออกมานะครับ ดูแล้วเรียบหรูดูดีนะครับ การออกแบบเนี่ยเราก็จัดวางอะไรต่างๆ ไว้แบบในแบบเลย และนี่นะครับก็เป็นภาพที่เราสร้างเสร็จออกมานะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกับที่เราออกแบบไว้เป๊ะเลย เนี่ยนะครับ การออกแบบของเราเนี่ย มันสร้างเสร็จออกมาเหมือนจริงหมดนะครับ เพราะเรามีภาพเฉลยให้ดูแล้วตั้งแต่แรกนะครับ ออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้ระบบที่เราต้องการดูแลง่ายวางระบบท่อง่ายอะไรต่างๆ เนี่ยครบวงจรเลย ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งสไตล์นะครับ เป็นสไตล์ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ชื่นชอบเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสไตล์ธรรมชาตินะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ บ่อนี้นะครับจะมีน้ำตกธรรมชาติอยู่ตรงหัวบ่อนะครับ ไหลเข้ามารูปทรงบ่อเนี่ยก็เป็นทรงน้ำเต้านะประมาณคล้ายๆเลขแปดนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นบ่อกอง นะครับ และนี่นะครับก็เป็นภาพที่เราสร้างเสร็จออกมานะครับ เห็นไหมออกมาปุ๊บเนี่ยก็สวยอีกเช่นเคยนะครับ การที่เราวางระบบดีออกแบบไว้ดีนะครับ การสร้างเนี่ยมันก็จะง่ายดายตามมานะครับ ส่วนกระบวนการทำงานนะครับในระหว่างการสร้างบ่อเนี่ยพี่ๆทุกท่านเนี่ยสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะติดขัดกระบวนการไหนสอบถามเรามาได้หมดเรามีไลน์กลุ่มมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยให้คำแนะนำเป็นขั้นตอนนะครับอย่างในภาพนะครับก็เป็นที่พี่ๆออกแบบกับเรานะครับอสอบถามเข้ามาระหว่างการก่อสร้างนะครับ
Okay.
ว่าติดขัดตรงนี้แก้ไขอย่างไรจะสอบถามรายละเอียดมุมนี้ทำอย่างไรนะบางทีเนี่ยต้องบอกว่าการสร้างจริงกับการออกแบบเนี่ยบางทีการขุดบ่อหน้างานปุ๊บมันติดปัญหานิดๆหน่อยๆนู่นนี่นั่นเนี่ยทางเราเนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาตาม step ของหน้างานนั้นๆ ให้เข้าและลงตัวกับบ่อปลานั้นๆนะครับ หลังจากที่เราดูคลิปดูหรือดูข้อความต่างๆเนี่ยเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยให้คำแนะนำเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนไปจนเสร็จนะครับ จะเห็นได้ว่าการออกแบบกับทาง koi to you นะครับเพิ่มความสะดวกสบายกับการสร้างบ่อเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นนะพี่ๆท่านใดวางแผนที่จะสร้างบ่อปลาคาร์ฟแล้วนะครับ มีผู้รับเหมาเรียบร้อยแล้ว แต่ขาดแบบบ่อปลานะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการออกแบบสามมิติให้ดูนะครับ รับรองว่าทำงานง่ายสะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ koi to you นะครับ หรือโทรหาผมก็ได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ ครับ
หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท koi to you ดอท คอม ครับ